ตอนนี้มัลติมิเตอร์เราก็ตั้งไว้ที่ สองร้อย ดี ซี โวลต์นะฮะ สองร้อย นะฮะ เราจะมาดูการวัดไฟที่ ไฟแบตกัน นะครับ ไอ้ที่ผมเขียนไว้ว่าเป็นจุดเป็นจุดต่างๆ ก็เพื่อให้ เพื่อนช่างรู้นะฮะว่าจุด ที่เขียนไว้นี้อยู่ตำแหน่งอะไร อย่างเช่นตำแหน่ง เอ บี แอล มั่ง ไฟลบมั่ง ไฟบวกมั่ง ไฟเลี้ยงมั่งนะฮะ นะครับ เราจะมาดูว่า จุดที่ว่านี้จุด B บวกนะฮะคือตัวแรกนะฮะ จะได้ไฟเท่าไหร่ อ่า ตอนนี้ก็ได้ไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสาม นะฮะ เป็นการทำงานปกติของหน้าจอนะฮะ เป็นการทำงานปกติของหน้าจอ ไฟอีกชุดหนึ่งนะฮะ ไฟสกรีนตรงนี้จะเป็นไฟสูงมากนะฮะ ซึ่งต้องผ่านไดโอดออกมาอีกทีหนึ่ง นะครับ เราจะต้องปรับมัลติมิเตอร์ก่อนนะปรับไปที่ หนึ่งพัน เพื่อที่จะวัดไฟชุดนี้นะครับ เราจะวัดไฟสกรีน ก็จะต้องไล่ผ่านไดโอดไปนะฮะ จะมีไดโอด ดี ห้าหนึ่งสอง แล้วก็ ผ่านไดโอด ดี ห้าศูนย์สอง นะฮะ ดี ห้าศูนย์สอง ตัวนี้นะฮะ อ่า เลย ดี ห้าศูนย์สอง นะฮะ ก็จะออกมาตรง จุด ดี ห้าศูนย์สอง ก็จะผ่านตัวนี้นะฮะมา R นะฮะ อาร์ ห้าหนึ่งสาม นะฮะ มาตรงจุดนี้นะฮะ ตอนนี้จะดูว่าไฟที่ไล่ออกมาเท่าไหร่นะฮะ ก็จะเป็น ห้าร้อยเอ็ด ห้าศูนย์หนึ่ง โวลต์นะฮะ อ่าแล้วก็จะไล่ออกมาเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็มายังชุดแบ่งกระแสนะฮะ มาผ่านที่จุดเป็นจุดสกรีนนะฮะจุดสกรีนจะได้ไฟเท่าไหร่ นี่คือขาไฟสกรีน ขาไฟสกรีนก็อยู่ที่ สี่ร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยเอ็ด โวลต์นะ ห้าร้อยเอ็ด โวลต์เช่นกันฮะอันนี้คือไฟสกรีนนะฮะ นะครับต่อไปก็จะเป็น เราก็จะวัดไฟ เอ บี แอล ไปด้วยนะฮะ ต้องปรับมิเตอร์ก่อนนิดนึง เอ บี แอล ไม่น่าจะเกิน ยี่สิบ โวลต์นะ ครับตอนนี้ก็ วัดไฟ เอ บี แอล นะฮะ เอ บี แอล จิ้มไปแล้วนะฮะมาดูกัน อยู่ที่ สามจุดหนึ่งสอง โวลต์ นี่คือสภาพปกติที่จอทำงานนะฮะ และอันนี้เป็นไฟลบนะฮะผมเขียนว่าลบร้อยโวลต์ไม่รู้ใช่หรือเปล่า เราจะไล่มาดูกันนะฮะ ซึ่งไฟลบก็จะผ่าน อุปกรณ์ออกมานะครับ R ผ่าน อุปกรณ์ออกมาตัวหนึ่งนะฮะเป็น J เท่าไหร่เลย นะครับอาจจะดูยากนิดนึงนะครับ J นะฮะ J ผ่านจัมออกมานะฮะ ผ่านไดโอดนะ นะครับผ่านไดโอดออกมาตัวหนึ่งนะครับ D เท่าไหร่ นะครับ D ห้าศูนย์สี่ ประมาณนี้นะฮะ D ห้าศูนย์สี่เราจะวัดกันว่า ส่วนที่ผ่าน D ห้าศูนย์สี่นี้จะเป็นไฟเท่าไหร่ นะครับ ตอนนี้ก็ ตั้งมิเตอร์ใหม่นะครับ เป็นสองร้อยนะฮะ แล้วก็วัดไฟที่จุดที่ D ห้าศูนย์สี่ ชี้นะฮะ จากนั้นเราก็มาดูที่มิเตอร์เรานะครับปรากฏว่าได้ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหกนะฮะ ในจุดที่เราวัดนี้นะฮะ โอเคนี่ก็คือไฟลบในสภาวะปกตินะครับร้อยกว่าโวลต์ นะครับการทำงานปกติ ของไฟแบตตัวนี้นะฮะก็ยังมีจุดอื่นที่ต้องวัดอีกนะ จุดอื่นที่ต้องวัดก็คือ อ่าจุดที่เป็นไฟอีกชุดหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นไฟสำหรับทำ auto focus นะฮะ ซึ่งผมก็เขียนไว้อยู่ว่าเป็นไฟ auto นะ เป็นไฟสำหรับชุด auto focus นะฮะ ซึ่งไฟ auto focus นี่ก็สูงเช่นกันนะครับ เราต้องตั้งมิเตอร์ใหม่นะฮะไปที่ หกพัน นะฮะ อ่า แล้วมาดูว่าไฟ auto focus เนี้ย จะเท่าไหร่นะฮะไฟ auto focus ก็จะผ่าน อุปกรณ์ออกมาอีกนะครับ ชุดหนึ่งนะฮะ ผ่านไดโอดสองตัวนะฮะไม่รู้ไปทำอะไรมั่ง แต่ผ่านไดโอดตั้งสองตัวนะฮะ คือ ดี ห้าศูนย์สาม กับ ดี ห้าหนึ่งสี่ นะ ไฟชุด auto focus นะฮะ ขาถัดมานะฮะขาที่สี่นะฮะนับจากขาสี่ของทรานซิสเตอร์นะฮะ B บวกแล้วก็ขาสกรีนขาไฟสกรีนแล้วก็ขาไฟ auto focus ก็จะมาตรงจุดนี้นะฮะ เราจะวัดตรง ตรงขั้วบวกของ C ตัวนี้ก็ได้นะฮะ C รู้สึกจะห้าศูนย์แปดนะฮะ จะเป็นไฟที่ผ่านไดโอดออกมาแล้วนะฮะ ถ้าง่ายๆก็วัดที่ไดโอดเลยก็ได้นะ ว่าไฟจะได้เท่าไหร่ โอเคนะฮะ ซึ่งสองจุดนี้ไฟน่าจะได้เท่ากันเพราะว่า ออกมาจากจุดเดียวกันนะฮะ ไฟก็น่าจะอยู่ที่สองร้อยสิบนะฮะ วัดอีกจุดหนึ่งนะฮะไฟก็น่าจะเท่ากัน อีกจุดหนึ่งก็สองร้อยสิบเช่นกันนะฮะ ตามนี้นะฮะ อันนี้คือไฟปกตินะฮะที่เราวัดได้ แต่ขา collector เราไม่กล้าวัดนะฮะเนื่องจากว่ามันเป็นพัน สูงสูงแรงดันสูงนะอาจจะทำให้มิเตอร์ ของเราเสียหายเราจะหลีกเลี่ยงการวัดนี้นะครับเพียงแต่เรารู้ว่ามันทำงานแล้วก็โอเค ทีนี้เราจะมาดู ไอ ซี Ver กันก่อนนะครับว่า จอมอนิเตอร์รุ่นนี้เนี่ย ใช้ ver เบอร์อะไรนะฮะ ก็อย่างที่เพื่อนช่างเห็นนะก็คือ เค เอ สองหนึ่งสี่สองนะฮะซึ่งเป็นเบอร์ ยอดนิยมเหมือนกันฮะใช้ในพวกทีวีก็ก็มีนะฮะเบอร์นี้นะฮะ อ่าเป็นเบอร์ที่เขาใช้กันเยอะนะฮะสองหนึ่งสี่สอง นี่ก็เป็นภาพรวมนะฮะที่เราเห็นเห็นกัน นี่ก็เป็นอุปกรณ์ในส่วนของไฟสูงนะฮะไฟแบตต่างๆที่ติดตั้งอย่างเรียบร้อยรวมทั้ง C ความถี่ต่างๆนะฮะ ตำแหน่งสวิตช์อะไรต่างๆนะครับรวมทั้ง MOSFET Resolution นะฮะก็ติดตั้งกันแบบนี้นะฮะ เป็น ไอ ซี แล้วก็คอย ฮอวิดอะไรต่างๆนะจนคอยไฟออโต้นะฮะก็ติดตั้งไว้ตรงนี้ ดูดีๆกันเลยนะฮะ จนในส่วนของไดโอด damp นะฮะ ก็มีนะฮะไดโอด damp แล้วก็ ชุดของฮอวิดนะฮะหรือว่า pin cushion นั่นเอง นะครับ Hall size นะฮะตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราวัดมาหลายๆภาคแล้วนะฮะทีนี้เราก็จะมาวัดไฟเลี้ยงเวอร์กันนะฮะว่า ไฟเลี้ยงเวอร์ที่ปกติของรุ่นนี้ในขณะทำงานนั้น จะเป็นเท่าไหร่นะฮะ เราจะได้รู้ว่า มันมาตรฐานแค่ไหนนะครับ เราก็วัดที่ไฟลบก่อนอันดับแรกนะฮะ จริงๆแล้วไฟลบก็จะอยู่ที่ ซี สามศูนย์ห้า นะครับให้ท่านจิ้มเข้าไปเลยนะฮะ ไฟลบนะฮะ ปรากฏว่ามิเตอร์ก็จะบอกว่าอยู่ที่ นะ ไฟลบนี้จะอยู่ที่เมื่อเราวัดแล้วนะฮะ เมื่อเราวัดแล้วตามจุดไฟลบก็จะอยู่ที่ สิบสาม จุดห้า นะฮะ ตามจุดที่เราจิ้มเข้าไปนะฮะ ซึ่งอยู่ที่ ซี สามศูนย์ห้า นะฮะ ซี สามศูนย์ห้า นะฮะ จากนั้นนะฮะเราก็จะวัดไฟอีกจุดหนึ่งก็คือไฟบวกนะ จริงๆแล้วในไฟบวกจะป้อนเข้าที่ขาสองของ ของ ไอ ซี ตัวชุดนี้นะฮะ เราจะไม่วัดที่ขาสองโดยตรงนะฮะเพื่อว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะ ให้เราวัดห่างๆมาหน่อย เราจะวัดที่ C สี่สองเจ็ด นะ ตัวนี้นะฮะหกสองเจ็ดนะฮะ ก็จะเป็นไฟที่ป้อนเข้าไปยัง ขาสองของ ไอ ซี นะทีนี้เราจะมาดูกันนะ คุณจะได้ สิบสามจุดห้าหก นะฮะซึ่งใกล้เคียงกันมากนะฮะ สิบสามจุดห้า เท่ากันนะฮะ นั่นคือไฟปกติ แล้วก็จะดูไฟผ่านไดโอดด้วยนะฮะซึ่ง ไฟผ่านไดโอด นะครับก็จะอยู่ที่ขาสองนะก่อนผ่านไดโอด เรามาจิ้มที่ตัวไดโอดเลยนะเพราะว่ามันห่างจากขา ไอ ซี แล้วนะฮะ ก็จะได้ สิบสามจุดห้า เช่นกันแล้วเราก็จะวัดในกรณีผ่านไดโอดอีกทีหนึ่งนะฮะ ผ่านไดโอดอีกทีหนึ่งมายังขาเก้านะฮะของ ไอ ซี นะก็จะได้ สิบสามจุดสองนะรู้สึกว่าไฟจะตกลง จากเดิมนะฮะจาก สิบสามจุดห้า เหลือ สิบสามจุดสอง นะครับซึ่งเป็นเรื่องปกตินะฮะที่ เป็นแรงดันทำงานของมันนะฮะ อันนี้ก็คือ ไอ ซี Ver ของเราก็ ก็น่าจะผ่าน แต่จุดหนึ่งที่สำคัญก็คือ การไปวัดที่ ver yoke ด้วยนะฮะ ซึ่งเราก็จะจิ้มไปที่ ver yoke นะ ver yoke ก็คือสองขั้วบนนี่นะฮะ ที่เราจะวัดกันดู ตัวไหนก็ได้นะ ตัวบนก็ได้ตัวล่างก็ได้ เราจิ้มเข้าไปแล้วนะฮะ ปรากฏว่าได้แรงดัน ศูนย์ ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะฮะ เราจะจิ้มอีกขั้วนะที่อยู่ถัดไป ที่อยู่ถัดไปก็จะได้แรงดัน ศูนย์จุดหนึ่งหก นะฮะ ก็ถือว่าเป็นแรงดันปกตินะครับที่ยกทำงานนะฮะ ไฟก็จะได้ประมาณ ประมาณนี้แหละครับ แรงดันจะไม่สูงมาก ถ้าแรงดันสูงมากก็แสดงว่า ไอ ซี Ver อาจจะ รั่วหรือว่าช็อตแล้วนะฮะ อาจจะมีปัญหาแล้ว ไฟปกติจะประมาณ ศูนย์ โวลต์กว่าๆก็ประมาณนี้นะฮะ นี่คือสภาพปกตินะฮะของการทำงาน เพราะว่าตอนนี้หน้าจอก็ยัง มีภาพอยู่นะฮะ ก็ถือว่า อืม นะครับ ปกติดีนะฮะ ตอนนี้เราจะไปที่ส่วนอื่นกันต่อนะครับ เมื่อดูส่วนอื่นๆมาหมดแล้วนะฮะ เราก็จะมาดูในส่วนของไฟเลี้ยงไมโครคอมพิวเตอร์นะฮะ ซึ่งก็ เป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกันนะฮะ ซึ่ง ไฟเลี้ยงไมโครคอมพิวเตอร์ก็จะได้มาจาก การ นำแรงดัน สิบสอง โวลต์นะฮะ สิบสาม โวลต์นะครับ มา regulate นะครับ มา regulate นะครับ ผ่านจัมผ่านอุปกรณ์ต่างๆเข้ามานะครับ มายัง ไอ ซี หกศูนย์สี่ นะ ซึ่งก็เป็น ตัวควบคุมแรงดันนะฮะ ห้า โวลต์นะครับ เพื่อที่จะจ่ายให้กับ Memory ไอ ซี สองศูนย์สอง แล้วก็ไมโครคอมพิวเตอร์นะฮะ ตัวนี้นะฮะ ไมโครคอมตัวนี้นะครับ ไอ ซี เท่าไหร่นะ ไม่ไม่ได้ระบุนะ ไอ ซี สองศูนย์หนึ่ง นะฮะ เป็น ไอ ซี สองศูนย์หนึ่ง นะฮะ เป็น ไอ ซี ไมโครคอมควบคุมทั้งระบบนะ จ่ายให้กับ ไอ ซี สองศูนย์สอง ซึ่งเป็น Memory นะครับ ยี่สิบสี่ สี่ศูนย์สี่ นะฮะ แล้วก็จะต้องผ่าน ไอ ซี ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ก็คือ หกศูนย์สี่ นะฮะ ซึ่ง ไอ ซี ตัวนี้ก็ เห็นบอกว่า เป็นจุดหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ที่เสียบ่อย เราจะวัดดูกันนะฮะ ตอนนี้เราตั้งมิเตอร์ไว้ ที่ ยี่สิบ นะครับ ก็มาดูว่าไฟพวกนี้ไม่เกิน ยี่สิบ โวลต์นะฮะ วัดจุดเข้านะ ขาเข้า ขา in ขา in เราจะวัดได้ สิบสามจุดเก้าสาม นะฮะ เราวัดขาออกนะฮะ ขาออก ก็คือขาเอานะฮะ ก็จะได้ สี่จุดเก้าเก้า นะฮะ อันนี้คือแรงดันที่ปกตินะ ที่ การทำงานของ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็วัดที่ไฟเลี้ยงซึ่งเป็นจุดเดียวกันไฟเลี้ยงที่ขาแปดของ memory นะฮะ ก็จะอยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้า เพราะเป็นจุดเดียวกันนะฮะ ส่วน ไอ ซี ตัวใหญ่นะฮะก็จะไปวัดที่ V ref แล้วก็ V C C นะฮะก็จะเท่ากันเหมือนกันนะครับแต่ผมจะไม่สาธิตตอนนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นไฟชุดเดียวกันโอเคนะครับไฟเลี้ยงอีกชุดหนึ่งที่จะขาดเสียไม่ได้นะครับ ก็คือไฟเลี้ยงของ ไอ ซี Deflection ไอ ซี สี่ศูนย์หนึ่ง นะฮะ เอส ที วี หกแปดแปดแปด ซึ่งก็จะอยู่ที่ขา ยี่สิบเก้านะครับเราลองไล่กันไป ที่ขายี่สิบเก้าก็คือขาที่สี่นะครับขาที่หรือที่ขั้วบวกของ C ตัวนี้ก็ได้นะฮะ ขั้วบวกของ C มันมองไม่เห็นนะฮะ ก็คือประมาณนี้แล้วกัน C สี่หนึ่ง สี่หนึ่งหกหรือสี่หนึ่งเก้าอะไรนี่นะฮะ นะครับก็ดูว่าแรงดันนี้จะได้เท่าไหร่ ก็จะบอกว่า สิบสองจุดสอง โวลต์นะฮะ ก็คือแรงดันตรงจุดนี้ จะได้ สิบสองจุดสอง โวลต์นะดูภาพรวมนะ โอเคนะ นี่คือการวัดไฟเลี้ยงของ ไอ ซี Deflection นะครับโอเค